สองหน้า เนื้อเงินเหรียญสุดท้ายครับ หนึ่งศูนย์หกเก้าพี่หนึ่งพันครับ บิดละร้อยนะเจ้าบ้าจะยิงบิดนำคนละบิดนะ รายการนี้เนื้อเงินพิมพ์สองหน้าจ้ะ สองพันพี่บอล รายการนี้ครับ พี่บอลสองพันพี่เนื้อเงินพิมพ์สองหน้าหนึ่งศูนย์หกเก้า รายการนี้ สองพันสอง รายการนี้ครับ สองพันสองพี่จะป้าจะยิงบิดนำคนละบิดนะครับบิดละร้อยนะ สองพันสองพี่ผู้ชายเปื้อนฝุ่นพี่สามพันพี่บอลครับ รายการนี้ ไม่มีขายมากกว่าสามพัน อ่ะไปพี่ สามพันแล้วก็สามพันรายการนี้ครับเนื้อเงิน พิมพ์สองหน้า เอาพลานี้ต้องต้องยินดีด้วยเลยพี่ จบพลาไหนโยมพลานั้นนะครับไม่มีเข้าวินนะเหมือนเดิม วินฟรีพี่ รายการนี้หนึ่งศูนย์หกเก้า สามพัน นับสามนับสองนับหนึ่งครับ รายการนี้ครับ บิดละร้อยจะบ้าจะยิงบิดนำคนละบิดนะรายการนี้รายการนี้ครับสามพัน หนึ่งศูนย์หกเก้า รายการนี้สามพันเอาไม่มีขายมากกว่าสามพัน นับขิงโค้งสุดท้ายครับรายการนี้ก่อนจบดีเลย์สิบวิเหมือนเดิมนะพี่สิ้นสุดดีเลย์เมื่อไหร่น้องวินทันทีนะจะป้าจะยิงบิดนำมาคนละบิดนะครับ รายการนี้ สามพัน
สามพันหนึ่งสามพันสองใส่ได้เลยพี่เป็นเนื้องอพิมพ์สองหน้านะคะพี่ชายจ๋าใครจะปาดใส่บิดแรกนำนะคะพี่
ใครจะป้าจะยิงบิดนำมาคนละบิดนะพี่สามพันพี่บอลรายการนี้ครับ โอ้โหสวยมาก
เป็นเนื้องอพิมพ์สองหน้านะพี่ใครจะปาดใส่
เนื้อเงินพิมพ์สองหน้าก็คือจะเจอรายการนี้รายการเดียวนะพี่พิมพ์สองหน้า
item
หนึ่งศูนย์หกเก้า
ยังเหลืออีกครึ่งนึงนะเหลือหมดเอามาแล้ว เหลืออีกครึ่งนึงแต่เอามาแล้ว
รายการนี้ครับ ไม่มีขายมากกว่าสองพันสามพัน สามพันแล้วก็สามพันรายการนี้สามพันแล้วก็สามพันรายการนี้ครับ นับขิงโค้งสุดท้ายครับ สามพันพี่อ่ะไม่มีขายมากกว่าสามพัน โดดให้ขาดป่าในแม่นะก่อนจบดีเลย์สิบวินะครับสิ้นสุดดีเลย์เมื่อไหร่น้องวินทันทีนะเงินสองหน้าสามพันพี่บอล ไม่มีขายมากกว่านี้แล้วใครจะป้าจะยิงบิดนำคนละบิด ส่งสัญญาณคำว่าวินไหมครับ เคลื่อนวินที่ใครยินดีด้วยจ้า สามพัน รายการนี้ครับ ขึ้นวินนี่ใครยินดีด้วยจ้า หวานอะไรก็หวานอะไรก็หวานอะไรก็หวาน นับสิบ เก้า แปด เจ็ด หกเนื้อเงินพิมพ์สองหน้าหนึ่งศูนย์หกเก้า นับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ส่งสัญญาณคำว่าวินไหมครับใครอยู่เหนือคำว่าวินรับไปพี่สามพันพี่บอล รายการนี้พี่บอลบอกเอาให้จบเอาให้รู้เรื่องพี่รายการนี้ครับ สามพันรายการนี้ครับ เรียบร้อย เรียบร้อยพี่บอลสามพันจ้า พี่บอลสามพัน รายการนี้ครับ พี่บอล capture ครับ ขอบพระคุณมากครับพี่บอลจ้า